จอยเกม RGB สุดคูลตัวนี้คือ HyperX Clutch Gladiate Xbox RGB ที่มี Layout แบบ Xbox เป๊ะๆ ฟังก์ชันก็มาครบ พร้อมทั้งฟังก์ชันเสริมได้แก่ไฟ RGB ที่สามารถเปลี่ยนสีและปรับลูกเล่นได้ สามารถสร้างปุ่มลัดได้อีก 2 ปุ่ม เรียกได้ว่าครบจบทั้งการใช้งานและหน้าตาสุดจ้าบกันเลยทีเดียว กลับมาพบกับผมเบลอีกครั้งกับช่อง TW Verse กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับจอยเกมสุดคูลอย่าง HyperX Clutch Gladiate Xbox RGB นั่นเอง ที่มาพร้อมกับดีไซน์สุดใสกลิ้งนะครับ ที่ตามเทรนด์ปัจจุบันนี้มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวนี้ก็ใสไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่างตัว Clutch Gladiate ที่เป็นรุ่นเดิมที่เป็นสีดำด้านนะครับกับตัวรุ่นใหม่เนี่ยที่เป็นใสกลิ้ง RGB เนี่ยมันก็จะมีความต่างกันเล็กน้อยแค่เรื่องของดีไซน์และไฟ RGB เท่านั้น เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มตัว Layout ต่างๆนะครับ ปุ่ม A B X Y ตัวปุ่มฟังก์ชันรวมไปจนถึงการจำลองปุ่มที่เป็นฟังก์ชันพิเศษของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ไม่ต่างกันเลยนะครับ เรื่องของราคาเองก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยที่รุ่น RGB เนี่ยจะอยู่ที่ 1,390 บาท ในขณะที่รุ่นเดิมนะครับ รุ่นที่เป็นพลาสติกดำด้านเนี่ยจะอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับ ก็ต่างกันราวๆประมาณ 200 ถ้าถามผมว่าเอารุ่นไหนดีแล้วก็ต้องรุ่น RGB อยู่แล้วละครับ ถึงแม้ว่าจะมีการอธิบายเรื่องของปุ่ม Layout ต่างๆ อย่างละเอียดไปแล้วในการรีวิวตัว HyperX Clutch Gladiate ที่เป็นสีดำด้านนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยก็สามารถไปกดดูได้ตามลิงก์ข้างบนเลย ตั้งไหนสักอันหนึ่ง <laughs> แต่ยังไงซะเรามา recap กันสักเล็กน้อยนะครับ ว่าตัวปุ่ม Layout ของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างและทำงานอย่างไรนะครับ อันดับแรกก็คือพื้นฐานของจอยเกมเนาะก็จะมีตัวปุ่ม A B X Y เนาะตัวปุ่ม D-pad นะครับอนาล็อกที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาที่มีระดับที่ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มเมนูต่างๆ ที่สร้างมาเพื่อ Xbox โดยเฉพาะนะครับ แต่ PC ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เริ่มต้นที่ในส่วนของปุ่ม 3 ขีดตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนปุ่ม Start นะครับทำหน้าที่เหมือนปุ่ม Start เนาะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มหน้าต่างเนาะ ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่เกมว่ากดแล้วจะแสดงผลเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นเท่าที่ผมเคยใช้งานมาอย่าง Genshin Impact เนี่ย ก็จะเป็นการเรียกหน้าต่างแชทขึ้นมานั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของปุ่มไฮไลท์ของเขาอีกหนึ่งปุ่มก็คือปุ่ม Share Button นะครับ หรือว่าถ้าออกเสียงตาม British ก็ Share Button <laughs>
How can I be homophobic?
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้สำหรับการ snapshot ตัวหน้าจอคอมของเรานะครับ รวมไปถึงการอัดคลิปต่างๆได้นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เราทำการกดคลิกหนึ่งทีแบบนี้นะครับ การกดคลิกสั้นๆ แบบนี้จะเป็นการ snapshot ตัวจอของเราหรือเกมตอนนั้นที่เราเล่นอยู่นั่นเองเนาะ ก็อาจจะเอาไว้ใช้สำหรับแบบว่าเป็นมุมแก๊กมุมมีมอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ เอาไว้อวดเพื่อนได้นั่นเองเนาะ แต่ถ้าสมมติเราทำการกดค้างแบบนี้นะครับ กดค้างไว้ปุ๊บแบบนี้ การกดค้างเนี่ยจะเป็นการใช้ฟังก์ชันอัดวิดีโอหน้าจอของเราณตอนนั้นนะครับ จนกว่าเราจะทำการปล่อยปุ่มนั่นเองเนาะ ก็เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติเราอยากจะแบบเป็นช็อตแบบเขาเรียกอะไรนะ pentakill อะไรเงี้ย ช็อตแบบ rampage เนาะ เราอยากจะเอาไปอวดเพื่อนคิงเพื่อน ก็ใช้ปุ่มนี้ได้แบบสบายๆเลยละครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของพอร์ตเสียบหูฟังแจ็ค 3.5 แบบรูเดียวเนาะส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็น Trigger Bumper นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของช่องเสียบสายนั่นเองเนาะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวจอยแบบใช้สายเนาะดังนั้นเวลาจะใช้งานเนี่ยเราก็ต้องทำการเสียบสายอยู่เสมอนะครับสาเหตุที่เขาทำเป็นแบบถอดสายได้เนี่ยก็อาจจะเอาไว้อำนวยความสะดวกตอนที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้งานเนาะก็จะเก็บง่ายกว่าแบบมีสายนั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของด้านหลังเองนะครับก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มล็อก trigger นะครับซึ่งมันจะเป็นปุ่มแบบเลื่อนเนาะสไลด์ซ้ายขวาแบบนี้นะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยกดสไลด์ซ้ายขวาแบบเนี้ยมันจะส่งผลให้ตัว trigger ของเราเนี่ยจังหวะในการกดลดลงครึ่งหนึ่งครับซึ่งถ้าเวลาผมพูดไปเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพเนาะแต่ถ้าสมมติทุกคนได้มาลองใช้งานเนี่ยลองกดดูเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าความลึกของ trigger เนี่ยมันหายไปครึ่งนึงเลยนะครับซึ่งมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบแบบไหนบางคนอาจจะต้องการความไวสูงมากๆเวลากด trigger เนี่ยอย่างเช่นพวกเกม FPS อะไรเงี้ยที่เป็นการกดเบิ้ลแบบรัวๆแบบเนี้ยมันก็จะมีประโยชน์มากกว่านะครับสำหรับคนที่เล่นเกมทั่วไปอย่าง RPG อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะชอบแบบลึกกว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบครับต่อมาเป็นในส่วนของฟังก์ชันการจำลองปุ่มนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการอธิบายละเอียดไว้แล้วนะครับในตอนที่เราทำคลิปในส่วนของตัวรุ่น Gladiate ธรรมดาเนาะแต่ไม่เป็นไรเรามา recap กันอีกรอบนะครับวิธีการจำลองปุ่มเนี่ยง่ายมากๆเลยก็คือ1ครับขั้นตอนแรก และสิ่งที่ผมลืมพูดไปก็คือเรื่องของความยาวสายที่เขาให้มานั่นเองบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยให้มายาวมากๆนะครับอันนี้คือผมทำ2ทบนะ เนี่ยดูดิก็คือผมกางสุดๆแล้วเนี่ยก็ยังเลยจอไปแล้วนะครับโดยที่สายที่เขาให้มาเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ 2.9 หรือ 3 เมตรนั่นเองเนาะถือว่ายาวมากๆแล้วสำหรับการใช้งานจอยเนี่ยเรียกได้ว่าไม่น่าจะมีใครเล่นเกมโดยห่างจากจอคอมถึง 3 เมตรแล้วนะครับส่วนในส่วนของสายเองเนี่ยก็ให้มาเป็นในส่วนของ USB A to USB C นั่นเองครับ ในเรื่องของการสั่นของจอเองอันนี้ก็เรียกได้ว่าน่าประทับใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเดิมนะครับที่เป็นรุ่นตัว Gladiate เฉยๆนะครับกับตัว Gladiate RGB เนี่ยทั้งสองรุ่นนี้ทำเรื่องของระบบสั่นได้น่าประทับใจอย่างยิ่งนะครับเรียกได้ว่าเอาไปเลย10เต็ม10เต็ม10เต็ม10เลยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมใช้งานเนี่ยผมได้ลองเอาไปใช้งานกับในส่วนของการเล่นเกมต่างๆที่รองรับระบบสั่นเนาะตอนนั้นผมลองเล่นเป็นตัว Emulator ของตัว PlayStation 2 นะครับเรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดเลยนะว่าระบบสั่นของ Emulator เนี่ยมันจะส่งมาที่จอยด้วยนะครับตอนที่เล่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้สั่นแบบเหมือนเราใช้ตัวจอยจาก PlayStation สมัยที่ผมเล่น Play 2 ตอนนั้นเลยนะครับที่ยังมีเครื่องอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องระบบสั่นเนี่ยเขาทำมาได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆเพราะว่าเขาเนี่ยใช้เป็นระบบสั่นคู่เนาะซึ่งด้วยความที่น้องใส่เนี่ยเราก็จะแอบเห็นว่าระบบมอเตอร์คู่ของเขาเนี่ยเวลาทำงานยังไงนะครับมันเลยทำให้ตัวจอยของเขาเนี่ยมันสั่นแบบถึงอรรถรสอะถึงอารมณ์จริงๆเวลาเล่นเนี่ยสำหรับใครที่ชอบให้แบบมันมีการสั่นตอนเล่นเกมเนี่ยลองดูได้เลยครับผมบอกได้เลยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังในส่วนของระบบสั่นกับจอยของ HyperX แน่นอนครับ
ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อพี่เบลนะคะ วันนี้โมจะมาลองเป็นตัวแทนของคนที่ไม่ค่อยได้ใช้จอยเกมค่ะ มาเล่นให้ดูกันว่า เฮ้ย ไอระบบที่พี่เบลบอกว่าแบบระบบสั่นมันดีนักดีหนาเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยจ้า Let's go แฟนเรา Wait wait อันนี้คือวิ่งเร็วเร็วสุดแล้วใช่ไหม คือ เฮ้อ นี่จะใช่แฟนเราหรือเปล่า กลัว อ๋อ cutscene นะคะเป็นการเข้า cutscene แบบแนบเนียนเอ้ย มันสั่น ไม่ใช่แฟนเราถึงแม้ว่าเราจะเดินตามตูดแฟนเรามาแต่นี่นี่มันไม่ใช่แฟนเราแล้วสั่นแรงมากคุณพระอ้าวเอ๊ะ ก็คือหลังจากที่ได้เล่นมานะคะก็คือกลัวสุดๆแต่ว่า เล่าเรื่องจอยดีกว่าว่าเล่นแล้วรู้สึกยังไงนะคะทุกคนระบบสั่นเขาเนี่ยก็คือสั่นจริงสั่นจังสั่นเวอร์มากสั่นแบบ อย่างเงี้ย แล้วก็คือเซ็นเซอร์เขาก็ค่อนข้างดีนะว่าแบบมันจะมีในเกมที่มันจะมีช่วงเวลาที่แบบโอเคเราอยู่ใกล้ผีประมาณ 40% 50% 60% มันก็คือมีความแตกต่างกันอยู่นะก็คือรู้เรื่องว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรให้เราว่าอ๋อผีมันอยู่ตรงนี้ผีมันอยู่ใกล้ๆถ้าเธอหันออกไปเธอก็จะไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเธอหันกลับเข้ามาก็จะสั่นแบบสั่นจริงจังสั่นเวอร์ๆให้เรารู้ตัวไปเลยนะคะก็ถือว่าค่อนข้าง work แล้วก็ดีสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อย่างโมด้วยละกันก็คือแยกถึงความแตกต่างได้นะคะทุกคนก็เป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างดีนะเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมได้ด้วย
ในส่วนของการเปลี่ยนสีไฟนะครับเราสามารถทำได้ แต่ว่าเราจะไม่สามารถปรับได้แบบ 16.8 ล้านสีอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่จะเป็นการปรับตามที่เขาตั้งค่าไว้แล้วนะครับ วิธีปรับก็คือให้เราทำการหันไปที่ด้านหลังนะครับ จากนั้นกดดับเบิลคลิกที่ P1 2 ทีนะครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้ จากนั้นจะสังเกตได้ว่าตัว power LED นะครับ มันจะมีความแบบวูบวาบแบบเบาๆเนาะ ซึ่งอันนี้จะเป็นการปรับโหมดไฟแล้ว ทีนี้วิธีการปรับโหมดไฟเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกจะเป็นตัวปุ่มที่เป็น D-pad นะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นปุ่ม ABXY เนาะ มาดูกันที่ D-pad ก่อน ตัว D-pad เนี่ยมันจะมีเรื่องของซ้ายขวาแบบนี้นะครับ โดยปุ่มซ้ายและขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของไฟเนาะ โดยที่ตัวต้นแบบหรือ default ของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบ cover ศาลพระภูมิแบบนี้นะครับ แต่สมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเอฟเฟกต์ของไฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนได้อีก 2 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดต่อไปจะเป็นโหมด static ก็คือจะเป็นไฟสีเดียวติดแบบนี้ตลอดเวลาโดยที่ไม่มีเอฟเฟกต์เรื่องของไฟวูบวาบแต่อย่างใดนะครับ เอฟเฟกต์ต่อไปจะเป็นแบบวูบวาบแบบนี้นะครับ ก็คือน้องเนี่ยจะค่อยๆเบาลงแล้วก็จะค่อยๆติดขึ้นแบบนี้เลยครับ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวลูกศรขึ้นและลงนะครับ ลูกศรขึ้นและลงเนี่ยจะเป็นในส่วนของการปรับความสว่างของไฟ สมมติว่าเราอยากจะได้แบบสว่างสุดแสบตาไปเลยก็กดให้สุดไปเลยครับแบบนี้ก็จะเป็นสว่างแบบขั้นสุดชนิดที่ว่าเล่นแล้วต้องแยงตาอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> ต่อไปเป็นในส่วนของการเบาไฟบ้างนะครับ ซึ่งการเบาไฟเนี่ยเราก็สามารถกดได้จนสุดเลยนะครับ จนขนาดที่เหมือนเราเนี่ยปิดไฟน้องไปเลยนั่นเองครับ ต่อมาเป็นในส่วนของปุ่ม ABXY นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการควบคุมเรื่องของการเปลี่ยนสีไฟ และการปรับเรื่องของความเร็วเอฟเฟกต์นะครับ โดยที่ตอนนี้ผมใช้เป็นโหมดที่เป็นไฟวูบวาบเนาะทุกคนจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ โดยปุ่ม S กับ B เนี่ยจะเป็นปุ่มที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนสีไฟนะครับ ก็คือเราลองกดดูได้นะครับ กดปุ๊บนี้แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีไฟไปตามที่เราเลือกนะครับ โดยสีไฟเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 สีประมาณ 8 สีเนาะ ซึ่งมันจะเป็นสี default ที่เขาทำไว้แล้วนะครับ เราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะได้สีแบบชมพูอ่อนนิดๆ ชมพูเข้มบานเย็นอะไรแบบนี้ อันนี้เราจะเลือกไม่ได้นะครับ แล้วก็รวมไปจนถึงว่าเราอยากจะให้ไฟแต่ละปุ่มเนี่ยมันเป็นสีตามต้องการ อันนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ก็ต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของตัว Y และ A นะครับ ตัว Y และ A เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเลือกความเร็วของเอฟเฟกต์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้ผมใช้เป็นเอฟเฟกต์วูบวาบเนาะ ถ้าสมมติผมกดเป็น Y เนี่ยมันจะเป็นการเร่งความเร็ว ถ้ากด A เนี่ยมันจะเป็นการหน่วงทำให้เอฟเฟกต์มันเล่นช้าลงสมมติผมลองปรับตัว Y ให้เร็วขึ้นแบบสุดๆไปเลย มันจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ เน็ต น้องก็จะมีความวูบวาบแบบเร็วขึ้นทีนี้ถ้าเป็นแบบช้าลงบ้างจะเป็นยังไงนะครับ น้องก็จะค่อยๆวูบลงแล้วก็ ค่อยๆติดนั่นเองเนาะ ซึ่งตัว X กับ Y เนี่ยข้อเสียของมันก็คือเราไม่รู้นะครับว่ามันมีกี่ระดับเนาะ ดังนั้นนะสิ่งที่ทำได้คือก็กดไปเลยครับ กดไปเรื่อยๆ คิดซะว่าโอเคกดไปน่าจะพอแล้ว แล้วก็ปล่อยอะไรแบบนี้ครับ อันนี้คือเรื่องของการปรับไฟครับ หลังจากที่เราทำการตั้งค่าเอฟเฟกต์ไฟและสีไฟตามที่ต้องการแล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เราทำการกดดับเบิลคลิกที่ตัว P1 อีกทีนึงนะครับกึบๆแบบนี้นะครับ สังเกตว่าไฟ LED นั้นจะหยุดกระพริบแล้วหมายความว่าเราทำการเซตตั้งค่าไฟเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ก็จบ part อวยไปแล้วนะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของข้อสังเกตกันบ้างเนาะ แน่นอนว่าด้วยดีไซน์ที่เป็นแบบใสกิ้งแบบนี้นะครับ มันทำให้วัสดุ body ของเขาเนี่ยเป็นวัสดุที่มีความลื่นเป็นพิเศษ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เป็นคนมือออกมือ <laughs> เล่นคำผวนนะ โอเคเอาไป take สอง take สอง ในส่วนของข้อสังเกตมีอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คือในส่วนของการที่มันเนี่ยลื่นหลุดมือได้ง่ายนะครับ สาเหตุมันเกิดมาจากที่ตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเป็นพลาสติก body แบบที่เป็นความใสแบบเนี้ยมันทำให้พื้นสัมผัสเนี่ยมันมีความแบบใช้คำว่ามันมีความเรียบไปเลยนะครับพอมันมีความเรียบมันไม่มีพื้นสัมผัสแบบขรุขระหรือแบบสากมือบ้างเนี่ยเวลาเราใช้งานอยู่สำหรับคนที่มือมันง่ายนะครับหรือเหงื่อออกมือง่ายอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้เวลาเราเล่นอยู่แล้วด้วยความที่จอยมันสั่นแรง มันก็จะมีโอกาสที่แบบมันอาจจะลื่นหลุดมือไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตใหญ่ๆเลยสำหรับจอยรุ่นนี้เนาะเมื่อเทียบกับตัวรุ่นดั้งเดิมที่เป็นตัว Gladiate เนี่ยที่เป็นสีดำด้านอันนั้นเนี่ยมันจะมีความแบบผิวสัมผัสแบบสากๆบ้างนะครับก็เวลาเราจับมันก็จะได้ไม่ลื่นหลุดมือนั่นเองแต่ตัวนี้ไม่มีนั่นเองครับ เสียงเขินอีกแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นจอยที่มีข้อเสียอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นจอยที่ดีที่สุดสำหรับผมณตอนนี้เลยแหละครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบรายการแบบนี้หรือเปล่า ถ้าทุกคนชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว TW Verse ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปรวมไปจนถึงรายการรีวิวมาขายไปของเราที่จะมาถึงในเร็ววันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเบลจากช่อง TW Verse ต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ